เราเช็คดูเส้นทางที่เราใช้ มันไปรวดเร็วได้ถึงนิพพานไหม ไปได้ทำเลย ละนันทิ มักเดียวไปได้ตลอด อานาปานุสติ มักเดียว
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผม ออกมาจากแยกบ้านแขกนะครับตรงนี้เป็นสี่แยกบ้านแขกนะ มุ่งหน้าไปทางสะพานปกเกล้านะครับ มาจากทางวงเวียนใหญ่นะ วันนี้จะไปส่งของนะครับให้ลูกค้าแถวโบเบ ด้านขวานี่เป็น แนวก่อสร้างนะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ ก็ทำให้รถติดนะครับ เยอะเหมือนกันนะ นี่ทางด้านขวานี่ก็ เบี่ยงมาทางนี้แล้วนะครับนี่ น่าจะเป็นสถานีนะครับตรงนี้ สถานีใต้ดินหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาจะต้องลอดใต้ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับไป ขึ้น ตรงนู้นเลยนะครับสามยอด โรงเรียนศึกษานารีนะครับด้านซ้าย ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานปกเกล้านะครับ ข้ามไปฝั่งพระนคร ปากคลองตลาดพาหุรัดนะครับปากคลองตลาดออกซ้าย รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับก็มาตามเส้นทางนี้นะครับ วิ่งมุดใต้ดินนะครับ ไป เชื่อมกับ สถานีสามยอดนะ ข้างหน้านี้ก็เป็นตลาดพาหุรัดนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นที่จอดรถนะ ด้านขวานี่จะเป็นทางสะพานหันคลองโอ่งอ่างนะครับ วันนี้ก็ ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับเป็นเส้นทาง เดิมๆนะครับผมก็ทำงานนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปถ่าย ที่ไหนไกลนะครับเพราะว่างานเยอะนะ นี่คือพาหุรัดนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นห้าง ATM เก่านะตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นห้างอินเดีย ก็มีไฟแดงนะครับ สัญญาณไฟให้ คนเดินข้ามนะครับเมื่อก่อนนี่จะไม่มีนะ สัญญาณไฟเขียวไฟแดงนะครับตรงทางม้าลายนี่ เลี้ยวซ้ายก็เข้าถนนพาหุรัด มาทางนี้จะเป็นแยกเมอรี่คิงนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นห้างเมกานะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับก็มาชน มาเชื่อมนะครับกับ สายสีน้ำเงิน ตรงสถานีสามยอดนะครับนี่ตรงถนนเจริญกรุงนะข้างหน้านี้นะ แยกสามยอด สถานีสามยอดนะครับ ก็จะไปผ่านฟ้า แล้วก็ไปบางลำพูนะครับ บางขุนพรหมบางลำพูนะ สามเสนนะ สีย่าน เกียกกายนะครับเตาปูน น่าจะเป็นใต้ดินนะครับมาทางนี้ ด้านซ้ายก็จะเป็นเรือนจำนะครับเรือนจำเก่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เขาย้ายไปแล้วนะ เป็นสวนสาธารณะแล้วนะสวนลมมณีนาถนะครับตอนนี้ แต่ก็มีคุกเก่านะครับไว้ให้เราดูอยู่นะ ด้านในนะครับ คุกห้องเล็กๆนะ ไว้สำหรับขังนักโทษสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็นถนนมหาชัยนะครับ ตรงไป ป้อมมหาการนะครับออกลาดดำเนิน ไปถนนพระสุเมรุ บางลำพู ตรงนี้จะเป็นแยกสำราญราษฎร์นะครับ ที่รถวิ่งอยู่นี่ก็เป็นถนนบำรุงเมืองนะ มาจากทางเสาชิงช้า ศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ ฝรั่งสองคนนี้ก็หิ้วลังไปไหนเนี่ย ผมจะเลี้ยวขวานะครับไปทางแม้นศรี